มีการเปิดเผยตำแหน่งของไค ฮาแวร์ตซ์ออกมาแล้วนะครับว่ามิเกล อาร์เตต้าเนี่ยต้องการให้เขาเล่นตรงไหนในทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลรายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามได้ในช่วงเจาะตลาดทัพปืนใหญ่ประจำวันนี้ครับ มาอัปเดตข่าวตลาดซื้อขายของอาร์เซนอลกันก่อนนะครับเริ่มที่ดีลแรกนะครับดีแคลน ไรซ์ก็หลังจากเมื่อวานเนี่ยก็มีข่าวเรียกว่าครึกโครมกันอย่างมากนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้ทำการยื่นซื้อ bid ที่ 3 และเวสต์แฮมเนี่ยก็ตอบรับในมูลค่าเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งตอนนี้นะครับก็ยังอยู่ในช่วงของการพูดคุยในเรื่องโครงสร้างการจ่ายเงินนะครับที่เป็นเงินต้นมูลค่า 100 ล้านปอนด์นะครับว่าสุดท้ายแล้วมันจะไปจบตรงไหนนะครับแต่ว่าตอนนี้เรียกว่าทุกฝ่ายเนี่ยยืนยันตรงกันแล้วว่าดีแคลน ไรซ์จะเป็นนักเตะของอาร์เซนอลอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับก่อนที่ผมจะเริ่มอัดคลิปเนี่ยเวลาประมาณ2ทุ่มกว่านะครับความเคลื่อนไหวล่าสุดของดิวดีแคลน ไรซ์นะครับนั่นคืออาร์เซนอลกับเวสต์แฮมเนี่ยเริ่มผ่อนคลายมากขึ้นในการพูดคุยถึงโครงสร้างในการจ่ายเงินนะครับเรียกว่าดีลนี้จะจบในอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับเขาเนี่ยใช้คำว่า here we go soon นะครับซึ่งมันก็ใกล้แล้วนะครับที่จะเป็น here we go จริงๆนะครับอย่างที่เพื่อนๆก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยใช้คำว่า here we go เนี่ยมันแทบจะ 99.99% นะครับคาดว่าในอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับก็จะมีคำนี้ออกมาอย่างแน่นอนนะครับแต่ถึงยังไงนะครับมั่นใจได้เลยว่าดีแคลน ไรซ์เนี่ยเป็นนักเตะใหม่ของอาร์เซนอลอย่างแน่นอนนะครับหลังจากนั้นก็เข้าสู่สเต็ปการตรวจร่างกายและก็เปิดตัวต่อไปนะครับรอดูได้เลยนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยดีแคลน ไรซ์เขาจะใส่เบอร์ไหนนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะไปสกรีนชื่อของดีแคลน ไรซ์กันหรือเปล่านะครับส่วนผมเนี่ยบอกไว้เลยว่าเมื่อไหร่ที่ดีแคลน ไรซ์นะครับมีการประกาศอย่างเป็นทางการของอาร์เซนอลออกมานะครับว่ามีการชูเสื้อและเซ็นสัญญากับอาร์เซนอลแล้วก็ประกาศเบอร์เสื้อเนี่ยผมจะไปสกรีนเสื้อดีแคลน ไรซ์อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่านี่คือนักเตะที่ชอบมากๆในส่วนของดีลอื่นๆนะครับอย่างยูเลียน ทิมเบอร์เนี่ยก็คาดว่าจะให้จบดีลของดีแคลน ไรซ์นะครับแล้วก็จะมีการยื่นซื้อครั้งที่ 2 ในวันจันทร์ต่อไปนะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน่เองเลยนะครับก็คาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเช่นกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการพูดคุยเจรจาค่าตัวกับอาแจกเนี่ยเรียกว่าน่าจะตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับคาดว่าค่าตัวเนี่ยอยู่ประมาณ 40-45 ล้านปอนด์นะครับประมาณนี้ก็น่าจะเป็นคนที่ 3 ที่จะเข้ามาในอาร์เซนอลนะครับสำหรับยูเลียน ทิมเบอร์ส่วนล่าสุดนะครับก่อนที่ผมจะเข้าเนี่ยเดวิดออนสตีนนะครับก็ได้รายงานว่าเจ้าหนูเอ็นวาเนลี่นะครับของอาร์เซนอลเนี่ยที่เคยสร้างสถิติเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับก็คาดว่าน่าจะอยู่กับอาร์เซนอลต่อไปนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยมีรายงานข่าวว่ามีทั้งเชลซีนะครับแล้วก็ทีมอื่นๆเนี่ยสนใจที่จะดึงเจ้าหนูคนนี้เข้าไปนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยคาดว่าก็ยังอยู่ต่อกับอาร์เซนอลต่อไปนะครับส่วนในดีลของลาเวียนะครับก็คาดว่ายังอยู่ในความสนใจของอาร์เซนอลเช่นกันนะครับซึ่งดีลนี้จะเกิดขึ้นนะครับก็ต่อเมื่อโทมัส ปาเตเนี่ยมีการย้ายทีมออกไปนะครับก็ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงแต่ว่า 3 ตัวแรกเนี่ยไม่ว่าเป็นไค ฮาแวร์ตซ์ ดีแคลน ไรซ์ ยูเลียน ทิมเบอร์เนี่ยอันนี้ 3 ดีลที่ค่อนข้างชัวร์ 100% นะครับข่าวตลาดการซื้อขายก็ประมาณนี้นะครับส่วนในคลิปนี้นะครับผมอยากจะพูดถึงไค ฮาแวร์ตซ์นะครับหลังจากที่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับเรียกว่า มีทั้งเอดูทั้งอาร์เตต้านะครับมีการให้สัมภาษณ์กับอาร์เซนอลด้วยนะครับว่าการย้ายเข้ามาของไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งในส่วนของการสัมภาษณ์นี้เองนะครับเรียกว่ามีการเปิดเผยตำแหน่งที่ไคฮาแวร์ตซ์จะได้ลงเล่นในทัพของปืนใหญ่อีกด้วยนะครับแล้วผมคิดว่ามันค่อนข้างชัดเจนอย่างมากนะครับไปขอเริ่มที่บทสัมภาษณ์กันก่อนเลยแล้วกันนะครับที่มิเกลอาร์เตต้านะครับไคฮาแวร์ตซ์น่ะเหรอไอหมอนี่เนี่ยมันเก่งมากเลยนะ และเขาเนี่ยยังเป็นผู้เล่นที่ฉลาดเป็นกรดเลยล่ะคุณ ความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยจะเข้ามาสู่กองกลางของเราและความหลากหลายในการเล่นของเราอีกด้วย เราเนี่ยยินดีต้อนรับเขาเข้าสู่ครอบครัวสโมสรอาร์เซนอลเราทุกคนรู้สึกตื่นเต้นกันอย่างมาก และอดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ร่วมงานกับเขาในช่วง pre-season นี้ บทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยเขาใช้คำว่ามิดฟิลด์เลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับว่าในสายตาของมิเกล อาร์เตต้าเนี่ย priority หลักของไคฮาแวร์ตซ์นั่นคือตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกด้วย ถ้าเรามาดูตัวผู้เล่นของอาร์เซนอลในตอนนี้นะครับ คนที่ย้ายออกไปค่อนข้างชัวร์แล้วนั่นคือกรานิตชาก้า ถ้าอาร์เซนอลเนี่ยยังเล่นในระบบเดิมนะครับไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยอาจจะมาเล่นแทนที่ของกรานิตชาก้า แต่ว่าหน้าที่เนี่ยชาก้านะครับเขาเล่นเป็นเหมือน box to box ที่วิ่งขึ้นวิ่งลงในการช่วยเกมรับแล้วก็ support เกมรุก แต่ไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยเขาไม่ได้เด่นในเรื่องของเกมรับนะครับ ซึ่งมันมีโอกาสมากๆนะครับที่อาร์เซนอลเนี่ยจะเล่นเป็นหลัง 3 คนนะครับเหมือนแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยที่มีมิดฟิลด์ตัวรับ 1 คน แล้วก็ดีแคลนไรซ์เป็นเหมือน box to box 1คนนะครับแล้วก็ให้ไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยยืนคู่กับมาร์ตินโอเดการ์ดอยู่ในแนวรุกนะครับแค่คิดเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าลองมากๆแล้วนะครับส่วนเอดูนะครับก็มีการสัมภาษณ์ถึงไคฮาแวร์ตซ์เช่นกันนะครับโดยเขาเนี่ยพูดว่าเรารู้สึกตื่นเต้นที่ได้ไคฮาแวร์ตซ์มาที่สโมสร และทุกคนทำงานกันอย่างยอดเยี่ยมเพื่อให้ดีลนี้สำเร็จฮาแวร์ตซ์เป็นส่วนเสริมที่น่าตื่นเต้นในทีมของเรา ซึ่งเขาจะนำคุณภาพเกมรุกและความเก่งกาจที่ยอดเยี่ยมมาให้ ในฐานะนักเตะมากประสบการณ์วัย 24 ปี การเซ็นสัญญาของเขาเป็นก้าวที่สำคัญมากๆ และหวังว่าเราจะได้ร่วมงานกับเขาโดยเร็วที่สุด นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเอดูนะครับ ก็เป็นพล็อตเรื่องปกตินะครับของระดับผู้บริหารผอ.นะครับ ก็จะพูดรวมๆประมาณนี้นะครับ ส่วนของไคฮาแวร์ตซ์นะครับ แน่นอนก็มีเหมือนกันนะครับ ผู้เล่นใหม่ที่ย้ายไปสู่สโมสรใดสโมสรหนึ่งนะครับ เรียกว่าพล็อตเนี่ยแม่งก็คล้ายๆกันหมดนะครับ ก็เขาเนี่ยได้พูดประมาณว่าเขารู้สึกดีใจตื่นเต้นนะครับที่ได้มาอยู่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้นะครับ แต่มันมีประโยคนึงนะครับที่ผมเนี่ยชอบมากๆนะครับ นั่นคือเขาเนี่ยบอกว่าสภาพจิตใจในทีมของอาร์เซนอลสูงมาก และคุณรู้สึกได้ นั่นเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำไมการเจอกับอาร์เซนอลในช่วงนี้จึงเป็นเรื่องยาก ชัดเจนนะครับว่าตอนนี้อาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆจริงๆนะครับ ไม่ใช่แค่ระบบการเล่นหรือวิธีการเล่นนะครับ แต่ว่าทั้งจิตใจร่างกายเนี่ยเรียกว่าเพียบพร้อมมากๆในการสู้ศึกกับคู่แข่งในตอนนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยก็ยังมีจดหมายสั่งลานะครับให้กับเชลซีอีกด้วยนะครับ คือรายละเอียดเนี่ยเรียกว่าเขาเนี่ยร่ายยาวมากๆนะครับสองหน้ากระดาษ A4 เลยด้วยซ้ำนะครับ เหมือนเรียงความเขียนจดหมายนะครับ แต่มันมีหนึ่งประโยคนะครับที่ผมเนี่ยสนใจมากๆ แล้วก็อยากจะยกมาให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ นั่นคือเขาเนี่ยบอกว่า ที่นี่ไม่ใช่สไตล์ของผม และมันทำให้ผมเสียใจที่ทำให้คุณต้องได้ยินเรื่องนี้ด้วยวิธีนี้ คุณเนี่ยหมายถึงแฟนบอลเชลซีนะครับ เพราะว่าจดหมายนี้เนี่ยเขาเขียนให้กับแฟนบอลเชลซีนะครับ ก็ชัดเจนอีกเช่นกันนะครับว่าไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการที่จะเล่นเป็นกองหน้าเบอร์ 9 นะครับ การที่ย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลนะครับผมเชื่อได้เลยว่าก่อนที่ไคฮาแวร์ตซ์จะย้ายมาเนี่ยต้องมีการพูดคุยกับมิเกล อาร์เตต้าอยู่แล้วนะครับ ซึ่งในส่วนสำคัญนะครับนั่นคือตำแหน่งและวิธีการเล่นนะครับ ถ้าไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยย้ายมาอยู่อาร์เซนอลตรงนี้เนี่ยน่าจะมีการพูดคุยแล้วก็ตกลงรายละเอียดการเล่นกันเรียบร้อยนะครับไคฮาแวร์ตซ์เขาถึงดูสนใจอาร์เซนอลอย่างมากนะครับ สรุปได้เลยนะครับว่ายังไงเนี่ยไคฮาแวร์ตซ์ก็เข้ามาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกให้กับอาร์เซนอลอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งถ้าเราย้อนไปดูนะครับจริงๆเนี่ยตั้งแต่เขาอยู่เลเวอร์คูเซ่นนะครับตั้งแต่แจ้งเกิดขึ้นมาเนี่ยตำแหน่งของไคฮาแวร์ตซ์จริงๆนะครับนั่นก็คือมิดฟิลด์ตัวรุกอยู่แล้วนะครับโดยธรรมชาติก่อนที่เขาจะย้ายมาอยู่เชลซีแล้วก็โดนจับไปเล่นเป็นหน้าเป้านะครับแต่นี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับของไคฮาแวร์ตซ์ที่เขาเนี่ยสามารถเล่นได้หลายตำแหน่ง ซึ่งการเล่นได้หลายตำแหน่งเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับต้องเป็นนักเตะที่มีทักษะที่ดีนะครับมีความเข้าใจเกมสูงมากนะครับแล้วก็ฉลาดในการเล่นอีกด้วยนะครับการที่ตัวเองเนี่ยได้รับหน้าที่ลงเล่นในตำแหน่งไหนเนี่ยก็ต้องรู้ว่าหน้าที่ของตัวเองคืออะไรนะครับเรียกว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่มี basic พื้นฐานการเข้าใจเกมเนี่ยที่สูงมากๆ ถ้าเพื่อนๆเคยไปเตะบอลนะครับอย่างพวกเรานะครับไปเตะบอลอย่างฟุตบอล 7 คนสนามหญ้าเทียมนะครับหรือบอลอบตนะครับบอลโรงเรียนอะไรก็แล้วแต่นะครับเคยเจอไหมครับเวลาที่อย่างผมนะครับไปเตะบอล 7 คนเนี่ยเหมือนแข่งบอลลีกทุกวันเสาร์นะครับเวลาไปเนี่ยมันต้องมีนะครับสถานการณ์ที่เพื่อนๆในทีมเนี่ยไม่มานะครับอย่างเช่นอยู่ๆเนี่ยไปวันนี้นะครับแล้วเพื่อนในทีมเนี่ยบอกว่าเฮ้ยไอ้เฮียเอแม่งไม่มาว่ะสงสัยเมียมันให้ไปซื้อน้ำปลายังไม่กลับมึงช่วยเล่นเป็นเซนเตอร์หน่อยได้ไหมเออเออได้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 เดี๋ยวเล่นให้เฮ้ยวันนี้ไอบีแม่งไม่มาว่ะมึงช่วยไปยืนเป็นแบ็คขวาหน่อยได้ไหมโอเคได้ได้ได้เอ้ยวันนี้ไอซีแม่งทะเลาะกับเมียว่ะมาไม่ได้มึงช่วยไปยืนเป็นกองกลางกองหน้าหน่อยได้ไหมได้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 นี่แหละครับมันมักจะมีนักเตะประเภทนี้อยู่นะครับซึ่งอย่างน้อยเนี่ยการเล่นได้หลายตำแหน่งเนี่ยมันต้องมีทักษะที่ดีนะครับแล้วก็มีความเข้าใจเกมที่สูงมากๆถึงจะรู้ว่าแต่ละตำแหน่งที่ไปเล่นเนี่ยต้องทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับอย่างน้อยไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยก็เป็นนักเตะประเภทนั้นนะครับแล้วผมเชื่อว่าการที่เข้ามาสู่อาร์เซนอลเนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยระเบิดฟอร์มกลับมาได้อีกครั้งเหมือนตอนที่อยู่กับเลเวอร์คูเซ่นนะครับค่อนข้างมั่นใจเลยด้วยซ้ำว่ามิเกล อาร์เตต้าเนี่ยรู้วิธีการใช้งานของไคฮาแวร์ตซ์เป็นอย่างดีนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับไคฮาแวร์ตซ์ยังไงนะครับมูลค่าที่ซื้อมา 65 ล้านปอนด์เนี่ยมันถูกหรือมันแพงไปยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะตามกดถูกใจแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ